เราเกือบทุกคนต่างเคยได้ยินคำแนะนำเดิมๆที่ผู้ใหญ่พร่ำบอกต่อกันมาหลายทศวรรษว่า ให้เก็บออมเงินต่อไปแม้จะอายุเกิน หกสิบห้า ปีแล้วก็ตามอ มันถูกมองว่าเป็นสิ่งที่คนมีความรับผิดชอบควรทำฟังดูน่านับถือและแทบจะเป็น สัญลักษณ์ของเกียรติยศแต่ยิ่งพิจารณาให้ดีเราจะยิ่งพบว่า ความเชื่อนี้แท้จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับความรับผิดชอบเลย แต่มันวนเวียนอยู่กับความกลัวความเคยชินและความสบายใจที่ได้ทำในสิ่งที่เคยทำมาตลอดหลายคนก้าวเข้าสู่วัยเกษียณแต่ยังพกพาความคิดที่สร้างมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีมาด้วย นั่นคือช่วงวัยที่การเก็บออมอย่างหนักหน่วงมีความหมายจริงๆอย่างไรก็ตามชีวิตจะเปลี่ยนไปหลังอายุ หกสิบห้า ปี และการแสร้งทำเป็นว่ามันไม่เปลี่ยนก็คือจุดเริ่มต้นของปัญหาผู้คนคุ้นเคยกับการสะสมเงินทองเพื่ออนาคตจนลืมไปว่าปฏิทินได้เปลี่ยนหน้าไปแล้วพวกเขาลืมไปว่าอนาคตที่ใช้เวลาหลายทศวรรษเตรียมตัวมานั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ แทนที่จะผ่อนคลายแทนที่จะหายใจและมีความสุขกับสิ่งที่สร้างมาพวกเขากลับเดินหน้าเข้าสู่กงล้อเดิมๆกังวลและเข้มงวดกับเงินทุกบาททุกสตางค์สิ่งที่น่าแปลกคือคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่กำลังลำบากทางการเงินหลายคนมีเงินมากมายแต่กลับทำตัวเหมือนกับว่าชีวิตจะพังทลายเพียงเพราะขาดรายได้ไปแค่ช่วงเดียว พวกเขาเลือกซื้ออาหารที่ถูกที่สุดปฏิเสธความสุขเล็กๆน้อยๆ และมองว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างคือภัยคุกคามมอเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เห็นคนที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตในที่สุดก็ถึงวัยเกษียณเพียงเพื่อจะขังตัวเองไว้ในกรงขังใหม่ที่สร้างจากความเคยชินเก่าๆมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างการออมเพื่อความมั่นคง กับการออมเพราะความกลัวเมื่อคนเราอายุครบ หกสิบห้า ปีความมั่นคงส่วนใหญ่ควรถือว่าถูกกำหนดไว้แล้วบ้านมักจะผ่อนหมดแล้ว หนี้สินหมดไป หรืออยู่ในการควบคุม และกองทุนเกษียณก็พร้อมใช้งาน ในระยะนั้น การออมต่อไป เพราะความกลัวไม่ใช่ความฉลาดทางการเงิน แต่มันคือการหยุดนิ่งทางอารมณ์ผู้คนยึดติดกับความสบายใจจากการออมเพราะไอเดียเรื่องการใช้จ่ายโดยเฉพาะการใช้จ่ายเพื่อตัวเองให้ความรู้สึกแปลกแยกหรือถึงขั้นอันตรายเกือบจะเหมือนกับว่าพวกเขาฝึกตัวเองให้เชื่อว่าการใช้จ่ายเนี่ยเป็นเรื่องผิดแม้ว่าสิ่งนั้นจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเขาได้จริงๆก็ตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการออมได้สูญหายไปในสิ่งเหล่านี้การออมไม่เคยถูกออกแบบมาให้เป็นเส้นชัยแต่มันคือการเตรียมตัวจุดประสงค์ทั้งหมดของการสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่เพื่อจ้องมองมันไปหลายทศวรรษหรือเฝ้าพิทักษ์มันจนลมหายใจสุดท้ายแต่มันมีไว้เพื่อซื้ออิสรภาพความสะดวกสบายเวลาและความสุขเมื่อคนเราใช้เวลาช่วงท้ายของชีวิตปฏิเสธการใช้เงินที่หามาด้วยหยาด เหงื่อแรงงานราคาที่ต้องจ่ายไม่ได้วัดกันด้วยบาทแต่วัดด้วยประสบการณ์ที่สูญเสียไปโอกาสที่พลาดไป และหลายปีที่ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าการหาความสุขต้องมีเหตุผลมารองรับ ความกลัวกลายเป็นของฟุ่มเฟือยที่มีราคาแพงมาก เพราะมันขโมยความสุขไปนานก่อน ที่ตัวเงินนั้นจะจำเป็นต้องใช้จริงๆ สิ่งนี้ไม่ได้หมายถึงการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือทิ้งเหตุผล ความฉลาดไม่ได้หายไปตอนอายุ หกสิบห้า ปี แต่มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างการใช้จ่ายอย่างมีเป้าหมายกับการสะสมเพราะความกลัว ผู้เกษียณหลายคนไม่ตระหนักถึงความแตกต่างนั้น เพราะพวกเขาใช้เวลามากเกินไปในการมุ่งเน้นที่การสะสม จนการใช้เงินกลายเป็นเรื่องที่ไม่คุ้นเคย พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังละเมิดกฎที่ยึดถือมาหลายทศวรรษ แต่ชีวิตหลังอายุ หกสิบห้า ปีมีกฎข้ออื่น เวลาเริ่มมีค่ามากกว่าเงินทอง สุขภาพเปราะบางลง พลังงานมีจำกัด การแสร้งทำเป็นว่ากลยุทธ์จากตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีนั้นยังใช้ได้ผลอยู่เป็นเรื่องไร้สาระ ลองคิดถึงการอ้อมในแต่ละช่วงวัยของชีวิตในช่วงอายุ ยี่สิบ ปี การออมอย่างหนักเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม คุณมีเวลาอีกหลายทศวรรษให้เงินนั้นเติบโตในช่วงอายุ สามสิบ ปี มันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลเพราะคุณกำลังสร้างรากฐาน ในช่วงอายุ สี่สิบ ปี การออมกลายเป็นกลยุทธ์เพราะคุณอยู่ในช่วงที่มีรายได้สูงสุดในช่วงอายุ ห้าสิบ ปี มันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะคุณกำลังเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนผ่านที่รออยู่ข้างหน้า แต่หลังอายุ หกสิบห้า ปี มันคือเวลาเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณปลูกไว้ ไม่ใช่การหว่านเมล็ดเพิ่ม ไม่มีชาวนาคนไหนออกไปที่ทุ่งนาในช่วงปลายฮิตดูใบไม้ร่วงเพื่อปลูกพืชใหม่จนเต็มทุ่ง ฤดูกาลได้เปลี่ยนไปแล้ว ธรรมชาติทำงานตามวงจร และชีวิตมนุษย์ก็เช่นกัน การฝืนจังหวะชีวิตนั้นมีแต่จะสร้างความเครียด หลายคนออมต่อไปเพียงเพราะความชินที่ฝังรากลึก พวกเขาทำมานานจนไม่เคยหยุดตั้งคำถามกับมัน ลองนึกภาพคนอายุ เจ็ดสิบ ปีที่เก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้โดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะจำเป็นจริงๆ แต่เพราะทำแบบนั้นมาตลอด นั่นคือปฏิกิริยาตอบโต้ ไม่ใช่การตัดสินใจ ความเคยชินมีประโยชน์ในวัยหนุ่มสาว แต่ในวัยนี้ ความเคยชินที่ขาดการยั้งคิดกลายเป็นรูปแบบหนึ่งของการจำกัดตัวเองอย่างเงียบๆ เมื่อคนเราได้รับสิทธิ์ที่จะมีความสุขกับชีวิต แต่ยังคงทำตัวเหมือนนักลงทุนมือใหม่ที่เต็มไปด้วยความกลัว แสดงว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ไม่ใช่ในบัญชีธนาคาร แต่ในความคิดของพวกเขาเอง ความจริงนั้นเรียบง่ายมาก หลังอายุ หกสิบห้า ปีเงินควรถูกใช้เพื่อลดแรงเสียดทานในชีวิต ไม่ใช่สร้างเพิ่ม แรงเสียดทานในรูปแบบของความเครียด ความไม่สบายตัว ปัญหาสุขภาพ และความไม่สะดวกรายวัน การเกษียณไม่ใช่ตารางคำนวณ แต่มันคือรางวัลสำหรับความพยายามหลายทศวรรษ หากคนเราปีนขึ้นไปถึงยอดเขา หลังจากปีนมา สี่สิบ ปี การนั่งเฝ้าถุงก้อนหินแทนที่จะเพลิดเพลินกับทิวทัศน์จะมีประโยชน์อะไรภูเขาไม่ได้สนใจโลกไม่ได้สนใจและในกรณีส่วนใหญ่ลูกหลานของคุณจะไม่สังเกตเห็นความแตกต่างเล็กน้อยทางการเงินนั้นด้วยซ้ำสิ่งที่พวกเขาจะจดจำคือคุณได้ใช้ชีวิตอย่างดีหรืออยู่อย่างหวาดกลัวเงินทองย่อมด้อยค่าลงเมื่อคนเราแก่ตัวลงไม่ใช่ในแง่เศรษฐกิจแต่ในแง่ของประสบการณ์เงินหนึ่งบาทตอนอายุสามสิบปีมีศักยภาพมหาศาลเพราะมีเวลาหลายปีให้สะสมพลังและมีเวลาหลายปีให้ใช้ไปกับพละกำลังและสุขภาพที่มี แต่เงินหนึ่งบาทตอนอายุเจ็ดสิบปี ไม่สามารถมอบโอกาสหรือความเพลิดเพลินในระดับเดียวกันได้ มันอาจจะเพิ่มตัวเลขในบัญชีแต่ไม่ได้เพิ่มความหมายให้กับชีวิตนี่คือเหตุผลว่าทำไมการสะสมเงินเกินจุดหนึ่งไปจึงกลายเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผล ยิ่งคนเราแก่ตัวลง เวลายิ่งมีค่ามากกว่าเงินสดและการนำนิสัยการออมแบบเก่าติดตัวมาในช่วงวัยนั้นมักจะหมายถึงการยอมเสียสละความสะดวกสบายและสุขภาพ ในช่วงเวลาที่ความสะดวกสบายและสุขภาพสำคัญที่สุดร่างกายเปลี่ยนไปพลังงานจืดจางลงสิ่งเล็กๆกลายเป็นเรื่องยากขึ้นการเดินทางเหนื่อยมากขึ้นอาหารไม่มีรสชาติเหมือนเดิมการผจญภัยทำให้รู้สึกท้อใจมากขึ้นแล้วคนเรากำลังออมเงินไว้เพื่ออะไรในตอนนั้นบางคนจินตนาการว่าพวกเขาจะมีโอกาสได้ทำทุกอย่างที่เคยเลื่อนออกไปในทันทีแต่ชีววิทยาไม่ได้ให้ความร่วมมือเสมอไปประตูแห่งโอกาสจะแคบลงทุกปีแต่ผู้คนก็ยังกำกระเป๋าสตางค์แน่นเหมือนกับว่าจะได้กลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์มันเหมือนกับคนอายุแปดสิบห้าปีที่ซื้อรถสปอร์ตพวกรอนานเกินไปจนเมื่อได้มันมาก็แทบไม่มีแรงเหลือจะใช้งานเส้นทางที่สมเหตุสมผลกว่าคือการเปลี่ยนเงินตราเป็นความสบายก่อนที่ความสบายจะกลายเป็นเรื่องยากหรือเป็นไปไม่ได้จงใช้มันเพื่อขจัดความเจ็บปวดดอใช้มันเพื่อทำให้ชีวิตง่ายขึ้นใช้เงินไปกับสิ่งที่ยกระดับศักดิ์ศรีสุขภาพและความสุข สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยในวัยนี้แต่เป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เงินหนึ่งล้านบาทตอนอายุหกสิบปีมีความหมายต่างจากหนึ่งล้านบาทตอนอายุเก้าสิบปีอย่างสิ้นเชิง ในกรณีแรกมันคืออิสรภาพในอีกกรณีมันคือเอกสารภาระและความเครียดนั่นคือความจริงที่ผู้คนลืมไปเมื่อพวกเขายึดติดกับเงินออมเหมือนกับว่าเงินเหล่านั้นจะซื้อเวลาให้พวกเขาได้ เงินซื้อได้หลายอย่างแต่มันซื้อปีที่ผ่านไปแล้วกลับมาไม่ได้ ผู้คนมักประเมินค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตตอนแก่ต่ำเกินไปไม่ใช่ในทางตามใจตัวเองแต่เป็นเพราะความสะดวกสบายมีราคาสูงขึ้นการเดินทางต้องการที่พักที่ดีกว่าการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพมีค่าใช้จ่ายมากกว่าความต้องการทางการแพทย์เพิ่มขึ้นการสนับสนุนกลายเป็นสิ่งจำเป็นแต่เกษียณหลายคนตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยการลดค่าใช้จ่ายลงไปอีกเข้มงวดกับงบประมาณในขณะที่คุณภาพชีวิตของพวกเขาต้องการการลงทุนมากกว่าเดิม นั่นไม่ใช่ความฉลาด แต่มันคือความกลัวที่ปลอมตัวมาในนามของความรอบคอบ พวกเขาสละความสบายในช่วงปีที่ความสบายเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ทั้งหมดเพียงเพื่อปกป้องกองเงินที่พวกเขาอาจจะไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำในระยะนี้ของชีวิต งานที่แท้จริงไม่ใช่การสร้างความมั่งคั่งอีกต่อไป แต่มันคือการจัดสรรอย่างชาญฉลาด มันคือการเข้าใจว่าทุกปีที่นั่งทับกองเงินแทนที่จะใช้มันคือปีที่ไม่สามารถทวงคืนได้ การจากไปพร้อมกับเงินที่มากเกินไป ไม่ใช่ความล้มเหลวทางการเงิน แต่มันคือความล้มเหลวในการใช้ชีวิต มันหมายความว่าคนคนนั้นเข้าใจผิดเกี่ยวกับจุดประสงค์ของทุกสิ่งที่เขาสร้างมา พวกเขาออมมาหลายทศวรรษแต่ไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์ พวกเขาชนะเกมแต่ปฏิเสธที่จะรับรางวัล ส่วนใหญ่มาจากสัญชาตญาณการอนุรักษ์ มนุษย์มีแนวโน้มดั้งเดิมที่จะกำทรัพยากรไว้แน่น โดยเฉพาะเมื่อเรารู้สึกเปราะบาง บรรพบุรุษของเราต้องการสัญชาตญาณนั้นเพื่อเอาชีวิตรอดผ่านฤดูหนาวจริงๆ ไม่ใช่ฤดูหนาวที่เป็นการอุปมา แต่สัญชาตญาณไม่ได้เกษียณไปพร้อมกับเรา พวกมันยังคงทำงาน กระซิบว่าอันตรายกำลังซุ่มซ่อนอยู่ทุกมุม แม้ว่าภัยคุกคามจะผ่านไปนานแล้วในวัย เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ปี การสะสมเงินเหมือนกระรอกเตรียมรับมือกับอีก สิบ ฤดูหนาว จึงไม่สมเหตุสมผลเมื่อไม่มีอีก สิบ ฤดูหนาวให้เตรียมตัว อย่างไรก็ตาม ในแง่ของอารมณ์ สิ่งนั้นให้ความรู้สึกว่าสมเหตุสมผล นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการปล่อยวาง จึงยากเย็นนัก เมื่อคนเราถูกถามว่ากำลังออมเงินไว้เพื่ออะไรในช่วงสุดท้ายของชีวิต คำตอบมักจะคลุมเครือสำหรับกรณีฉุกเฉินสำหรับอนาคตเพื่อความปลอดภัย แต่อนาคตไหนอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า หรือประการที่สอง เงินออมไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่ตลอดกาลอแต่มันถูกออกแบบมาให้อยู่ได้นานเท่ากับตัวคุณเอง และเมื่อใครบางคนยอมรับขีดจำกัดของเวลาที่เหลืออยู่ข้างหน้า ความชัดเจนใหม่จะปรากฏขึ้น ผู้สูงอายุไม่ควรเพิ่มจำนวนปีข้างหน้าให้มากที่สุด แต่ควรเพิ่มคุณภาพชีวิตภายในปีที่มีอยู่ให้มากที่สุด การเปลี่ยนความคิดนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง วิธีการใช้เงิน การให้คุณค่ากับเวลา และการเรียงลำดับความสำคัญ อีกสัญชาตญาณหนึ่งที่ทำให้คนสะดุดหลังอายุ หกสิบห้า ปี คือความปรารถนาที่จะทิ้งมรดกไว้ มันเป็นความคิดที่สวยงามในทางทฤษฎี การช่วยให้คนรุ่นหลังได้เริ่มต้นชีวิตทางการเงินที่ดี ทิ้งบางอย่างไว้ทำให้ชีวิตของพวกเขาง่ายขึ้น แต่สัญชาตญาณนี้สามารถกลายเป็นภาระได้อย่างเงียบๆ หากมันทำให้ใครบางคนรู้สึกมีพันธะ ต้องลดทอนชีวิตตัวเองเพื่อเห็นแก่การเพิ่มทรัพย์สินมรดก เกษียณหลายคนโน้มน้าวตัวเองว่าพวกเขากำลังทำตัวสูงส่งด้วยการตัดความเพลิดเพลิน การไปเที่ยว หรือบริการช่วยเหลือทั้งหมด เพื่อรักษามรดกไว้ไม่ให้ถูกแตะต้อง แต่ความจริงซับซ้อนกว่านั้น ลูกหลานแทบจะไม่วัดคุณค่าของพ่อแม่ด้วยขนาดของมรดก ในความเป็นจริง สิ่งที่พวกเขาจดจำมากที่สุดคือประสบการณ์ การอยู่ร่วมกัน ความรัก และการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ไม่ใช่ยอดเงินสุดท้ายในธนาคาร และเมื่อคนคนหนึ่งใช้เวลา ยี่สิบ ปีเฝ้าพิทักษ์เงิน ที่เขาไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองใช้ ความประชดประชันก็น่าเจ็บปวดดอ ลูกหลานอาจใช้มรดกนั้นจนหมดในเวลาอันสั้น หลายเรื่องราวแสดงให้เห็นสิ่งนี้ พ่อแม่ปฏิเสธทุกอย่างเพื่อตัวเอง ในขณะที่ผู้สืบทอดมรดกกระตือรือร้นใช้จ่ายเพื่อความสบาย การเดินทางและการซ่อมแซมบ้านทันทีที่ได้รับมรดก ไม่ใช่เพราะพวกเขาประมาท แต่เพราะพวกเขาไม่ได้แบกภาระทางอารมณ์เหมือนที่พ่อแม่แบกมา พวกเขาไม่ได้สร้างเงินนั้นขึ้นมาผ่านความเสียสละหลายทศวรรษ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ลังเลที่จะใช้มัน พ่อแม่ใช้ชีวิตเหมือนคนขัดสน ลูกๆใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ และในที่สุดคนเดียวที่สูญเสียความสุขไปก็คือคนที่หาเงินนั้นมาแต่แรก มรดกที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ขนาดของสิ่งที่คุณทิ้งไว้ แต่มันคือสิ่งที่คุณทำเป็นตัวอย่างตอนที่มีชีวิตอยู่นะฮะ ลูกหลานได้เรียนรู้มากขึ้นจากการสังเกตวิธีที่พ่อแม่ใช้ชีวิตในช่วงทศวรรษสุดท้าย ว่า พวกเขา มีชีวิตด้วยความชัดเจนและมั่นใจหรือไม่ พวกเขาใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาดหรือไม่ พวกเขาให้ความสำคัญกับสุขภาพและความสัมพันธ์มากกว่าความกลัวที่ไม่จำเป็นหรือไม่ พ่อหรือแม่ที่ใช้เวลาช่วงท้ายของชีวิตอย่างดี ลดความเครียด มีความสุขกับเวลา และดูแลตัวเอง จะทิ้งตัวอย่างที่ลึกซึ้งและดีงามกว่าคนที่ยึดติดกับเงินทอง เหมือนกับว่าขนาดของมรดกคือตัวกำหนดคุณค่าของพวกเขา กับดักอีกอย่างหนึ่งคือความเชื่อที่ว่าการมีเงินมากขึ้นย่อมหมายถึงความปลอดภัยที่มากขึ้น สิ่งนั้นอาจจริงสำหรับคนหนุ่มสาวที่ยังมีชีวิตอีกหลายทศวรรษ มีอาชีพที่ไม่แน่นอน และมีภาระรับผิดชอบมหาศาล แต่หลังอายุ เจ็ดสิบ ปี ความมั่นคงที่แท้จริง จะย้ายจากเรื่องเงินไปสู่สุขภาพกาย การสนับสนุนทางอารมณ์ การเข้าถึงการรักษาพยาบาล และการเชื่อมต่อทางสังคม ผู้เกษียณอาจมีเงินล้านบาท แต่ยังคงใช้ชีวิตอย่างเป็นทุกข์ หากพวกเขาปฏิเสธที่จะใช้จ่ายเพื่อความสบาย ปฏิเสธที่จะจ้างคนช่วยงาน ปฏิเสธที่จะปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย หรือปฏิเสธที่จะลงทุนในความสุขสบายใจ ความมั่นคงในวัยนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการมีเงินสำรองก้อนใหญ่ แต่เกี่ยวกับเรื่องการกำจัดอุปสรรคที่บั่นทอนพลังงาน หรือสร้างความเครียด ความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและศักดิ์ศรี ต้องการทรัพยากร แต่มันต้องการการใช้ทรัพยากรเหล่านั้น ไม่ใช่การเฝ้ายามตลอดไป สิ่งนี้ย้อนกลับไปสู่ความจริงที่ยากลำบาก การออมซึ่งเคยเป็นคุณธรรมในวัยหนุ่มสาวและวัยกลางคน มักจะกลายเป็นพฤติกรรมทำลายตัวเองหลังอายุ หกสิบห้า ปี เมื่อคุณยังเด็ก การออมอย่างหนักจะเปิดประตูโอกาส มันสร้างหนทางให้คุณ มันขยายอนาคตของคุณ แต่เมื่อใครบางคนก้าวเข้าสู่ช่วงปีท้ายๆ เวลาจะกลายเป็นปัจจัยจำกัดไม่ใช่เงินทอง การสะสมทรัพยากรในขณะที่อายุขัยของคุณลดลงไม่ได้ปกป้องคุณ แต่มันตักตวงไปจากคุณ มันเหมือนกับการกอดถังออกซิเจนไว้แน่นในขณะที่กำลังจมน้ำ คุณกำลังปกป้องพิษอย่าง มีตัวอย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้เกษียณที่มีพอร์ตการลงทุนเจ็ดหลักแต่ยังคงตัดคูปองเพื่อออมเงินไม่กี่สตางค์ หญิงหมายที่นั่งรถเมล์ที่แออัดแทนที่จะเรียกแท็กซี่ที่สบายกว่าเพราะมันถูกกว่านิดหน่อยชายสูงอายุที่นอนบนฟูกที่เสื่อมสภาพทั้งที่ตื่นมาพร้อมความปวดร้าวทุกเช้าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่การออมอีกต่อไปแต่มันคือความไม่สมเหตุสมผล เตียงที่สบายมีค่ามหาศาลเมื่อเทียบกับการได้รับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย รถที่ไว้ใจได้มีค่ามากกว่าการฝืนใช้รถเก่าที่กำลังพังไปอีกปีการไปเที่ยวพักผ่อนที่สงบสุขในช่วงสุดสัปดาห์สามารถมอบความสุขได้มากกว่าการรักษาบัญชีเงินออมไว้โดยไม่แตะต้องในระยะนี้ของชีวิต ความสบายไม่ใช่การตามใจตัวเองแต่มันคือการมีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี การเกษียณไม่ควรให้ความรู้สึกเหมือนการรับโทษจำคุกครั้งใหม่ที่ซึ่งงานเดียวคือการปกป้องกองเงินของคุณ มันควร ให้ความรู้สึกของการปลดปล่อยหลังจากความพยายามและความรับผิดชอบหลายทศวรรษแต่ผู้คนจำนวนมากเกินไปแลกเปลี่ยนงานรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งใช้ปีสุดท้ายไปกับการเฝ้าดูบัญชีของตนด้วยพลังแห่งความกังวลพวกเขาปกป้องเงินแทนที่จะใช้เงินเพื่อปกป้องตัวเองความจริงก็คือเงินตอนอายุ หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ ปีไม่ได้เปราะบางเลยแต่เวลาต่างหากที่เปราะบางเวลาที่จะเดินได้อย่างสะดวก เวลาที่จะเดินทางเวลาที่จะละเมียดละไมกับอาหารเวลาที่จะคิดอะไรได้อย่างชัดเจนเวลาที่จะมีความสุขกับชีวิตเวลาคือทรัพยากรที่จะหมดไปไม่ใช่บาทเงิน อย่างไรก็ตามผู้คนมักเฝ้าพิทักษ์เงินโดยสัญชาตญาณเหมือนกับว่ามันเป็นสินค้าหายากเมื่อคุณแบ่งช่วงเวลาเกษียณออกเป็นระยะไหลความจริงจะชัดเจนขึ้น ช่วงอายุ หกสิบห้า ถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีคือทศวรรษทองนี่คือตอนที่ผู้คนยังขยับเขยื้อนได้เดินทางได้ลิ้มรสได้คิดได้ และสนุกกับประสบการณ์ใหม่ๆโดยมีข้อจำกัดค่อนข้างน้อยสิบปีนี้ประเมินค่าไม่ได้เงินทุกบาทที่ใช้ในช่วงนี้ให้ผลตอบแทนสูงสุดในด้านความสุขและความพึงพอใจในชีวิต นี่คือช่วงเวลาสำหรับประสบการณ์ที่เคยฝันไว้การเชื่อมต่อทางสังคมที่ลึกซึ้งขึ้นการเติบโตส่วนบุคคล และการผจญภัยเบาๆนี่คือเวลาที่จะยกระดับความสบายลงทุนในสุขภาพลดความเครียดและสนุกกับอิสรภาพที่หามาได้ตลอดชีวิตตั้งแต่อายุ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ปีทุกอย่างยังพอจัดการได้แต่ร่างกายเริ่มกระซิบเตือนการเคลื่อนไหวช้าลงปวดเมื่อยมากขึ้นระมัดระวังมากขึ้นการเดินทางเริ่มลดความน่าดึงดูดใจลง วันที่ยาวนานทำให้เหนื่อยล้ามากขึ้น กิจวัตรประจำวันมีความสำคัญมากขึ้น เงินที่ใช้ในช่วงนี้ควรสนับสนุนความสะดวกสบาย ความคล่องตัวและความสงบมากกว่าการผจญภัยที่เสี่ยงภัยมันเป็นอีกระยะหนึ่งที่ยังมีคุณค่าแต่ด้วยลำดับความสำคัญที่ต่างออกไปหลังอายุ แปดสิบห้า ปีจุดมุ่งหมายจะเปลี่ยนไปอีกครั้งนี่คือระยะของการประคับประคองเมื่อพลังงานมีจำกัดและเป้าหมายคือการทำให้เกิดความง่ายความปลอดภัยและคุณภาพของการดูแลมากที่สุดคนส่วนใหญ่ในวัยนี้แทบไม่ได้ใช้เงินที่ออมไว้เลยเพราะพวกเขาไม่สามารถออกไปผจญภัยหรือทำประสบการณ์หนักๆทางกายได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการออมอย่างหนักตลอดทั้งสามระยะจึงมีความหมายน้อยมาก การที่ใครบางคนปฏิบัติกับทุกปีของการเกษียณเหมือนกันหมดในแง่การเงินถือเป็นข้อผิดพลาด เงินที่ออมไว้ตอนอายุ แปดสิบห้า ปีมักจะไม่ได้ถูกแตะต้องเลย ในขณะที่เงินที่ใช้ไประหว่างอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปีจะสร้างความทรงจำความสบายความผ่อนคลายและความสุขที่สำคัญจริงๆ ในท้ายที่สุด คำถามสุดท้ายที่ผู้เกษียณทุกคนต้องเผชิญนั้นเรียบง่ายมาก คุณอยากจากไปด้วยความภูมิใจว่าตัวเองใช้เงินน้อยแค่ไหน หรือมีชีวิตอยู่ด้วยความภูมิใจว่าได้ใช้สิ่งที่ออมมาอย่างชาญฉลาดเพียงใด มันง่ายมากที่จะจากไปอย่างร่ำรวย สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่ตอบปฏิเสธต่อชีวิตต่อไป ปฏิเสธการยกระดับความเป็นอยู่ต่อไป หลีกเลี่ยงความสุขต่อไป เลือกความกลัวต่อไป ใครๆก็ทำแบบนั้นได้ สิ่งที่ยากคือการใช้ชีวิตให้ดี ใช้จ่ายในทางที่ลดความเสียดาย ทำให้ภาระเบาลง มอบความสุข เพิ่มความหมาย และให้เกียรติชีวิตที่คุณทำงานหนัก เพื่อสร้างมันขึ้นมา การเกษียณที่ดีไม่ได้วัดด้วยจำนวนเงินที่เหลืออยู่ แต่วัดด้วยความเครียดที่ถูกกำจัดออกไป ความสบายที่ได้รับ และความสงบสุขที่ถูกสร้างขึ้น เงินหนึ่งบาทที่ใช้เพื่อลดความเจ็บปวดคือการลงทุนที่ชาญฉลาด เงินหนึ่งบาทที่ใช้เพื่อซื้อเวลา ความสะดวกหรือความง่ายคือการใช้จ่ายที่คุ้มค่า เงินหนึ่งบาทที่ใช้เพื่อปรับปรุงสุขภาพนั้นประเมินค่าไม่ได้ และเงินหนึ่งบาทที่ออมไว้เพียงเพราะความกลัวบริสุทธิ์ คือเงินหนึ่งบาทที่ถูกขโมยไปจากชีวิตที่ยังคงดำเนินอยู่ในปัจจุบัน หากใครบางคนตื่นมาในวันพรุ่งนี้ด้วยความรู้สึกเบาสบายขึ้นอีกนิด มีความสุขขึ้นอีกหน่อย ภาระลดลงอีกเล็กน้อย เพราะในที่สุดพวกเขาก็อนุญาตให้ตัวเองใช้เงินของตนเอง นั่นคือการเกษียณที่ทำได้อย่างถูกต้อง หากพวกเขาตื่นมาด้วยความภูมิใจเพียงเพราะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย พวกเขาไม่ได้กำลังปกป้องอนาคตจริงๆ แต่พวกเขากำลังเลื่อนชีวิตออกไป หลังอายุ หกสิบห้า ปี ทักษะทางการเงินที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การออมให้มากขึ้น แต่มันคือการใช้จ่ายให้เป็น คือการใช้เงินเป็นเครื่องมือเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่เป็นถ้วยรางวัลเพื่อเฝ้าพิทักษ์ ในท้ายที่สุดทางเลือกนั้นชัดเจนนะฮะ ใช้ช่วงทศวรรษสุดท้ายเพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หรือกำเงินไว้แน่นจนกว่ามันจะอยู่ได้นานกว่า คุณนอเส้นทางหนึ่งนำไปสู่เรื่องราวความสบายและความสุข อีกเส้นทางหนึ่งนำไปสู่บัญชีธนาคารที่เต็มเอียดและชีวิตที่ว่างเปล่า คุณใช้เวลาหลายทศวรรษเพื่อสร้างมันขึ้นมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตจริงๆ